โยคายอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้
พวกพี่โดนแล้วอ้าเคเมล่าอ้า ขอโทษ
โยใครตาย
มาจากไหนวะ ฉันขอโทษ มันมาจากไหนวะเนี่ยอ้าวเฮ้ย อย่างวะ
มินาซานานิยาเต็นเดสกาโม มันตายแล
อ่า
เอาโยคายตาย
้ว
เฮ้ยหืม
ออกมาออกมาข้างนอก
เฮ้ยใครปาระเบิด แสบตา วิ่งมาอย่างเฮ้ยตะกี้มันวิ่งเร็วมากอ่ะ วิ่งโห อินิเชียลดี
ผลเต้าหู้มา
เอ้า เอ้า
ใจทามะกระหน่ำยิงแบบอะไรขนาดนั้นกลัวแทน
แล้วไม่เสือกตายด้วย เหี้ย
อุ้ย ทามะมีคนอ่ะขึ้นมาพอดี
อืม
อีนั่นน่ะที่มันทีแบ็กอ่ะ
หมีอยู่ไหนวะ เออ
โดนนั้นหมดเลย
ฉันลงไปข้างล่างแล้วจ้ะ
ไม่มีใครอยู่ในห้อง
พี่ต่อในห้อง
อีกแล้ว
<laughs> นอนสบาย <laughs> อ่ะตะกี้โกโยมันตายแล้วเหรอ
ทามะยืนยืนยืนหน่อยยืนหน่อยยืน
<laughs>
โอเค I'm
โอ้ย
I'm doomed.
I'm bored I'm bored เอล่าเอา
มันเกิด
โอ้โอ้โอ้เอล่าหนีก่อนยาหมด หล่าเป็นไร
ไม่รู้เว้ย
มาถามพี่พี่ก็ยังงงๆว่า
หล่า
เหี้ยเรื่องแม่งดิกูไม่เข้าใจ
หลานอะ อาดามุก
ด่าหลาดหล่าโอ้โห
ชื่อคลิปนี้ชื่อว่าหลาเป็นอะไร มาโห วันนี้เอาประมาณนี้แล้วกัน
โอเค
แล้วเราจะไปเข้าเกนชินกันหน่อยสิ โอ้แต่ไอเรือดำทามะไอเรือดำน้ำบัดซบนั่นถ้าจะ ถ้าจะแต่งให้เต็มตั้งเจ็ดล้านเนาะ
อืม